สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีงานชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
แหวนโอปอลประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยโอปอลเม็กซิโกนะครับ ขนาด 2.94 กะรัต ประดับเพชร 6 เม็ด รวม 10 ตังค์น้ำหนักรวม 7.56 กรัม ขนาดแหวน 61 ราคาขายเพียง 21,900 บาท เรียบหรูดูโก้นะครับสำหรับแหวนวงนี้ ดีไซน์ใช้ได้บ่อยๆครับความสะดุดตาอยู่ที่เม็ดโอปอลเม็ดยอดจะเป็นโอปอลสีส้มนะครับ แกม เขาเรียกว่าแกมสีเหลือบนะครับ ก็จะมีเหลือบสีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้างนะฮะ สีแดงบ้างสลับกันไปแล้วแต่มุมที่เขาโดนไฟ โอปอลเป็นอัญมณีที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีเหลือบแสงทำให้เราเนี่ยรู้สึก เขาเรียกรู้สึกตื่นตาตื่นใจในทุกๆครั้งที่หยิบมาใช้งาน แล้วก็ดีไซน์สวยใช้ได้บ่อยๆ CF เลยครับ ต่างหูไพลินแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินไทยนะครับ แล้วก็เพชร 16 เม็ด รวม 16 ตังค์น้ำหนักรวม 5.42 กรัม หน้ากว้าง 0.8 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคาขาย 18,500 บาท น่าซื้อไว้ใช้นะครับ ใส่ง่าย แล้วก็ใส่ทำงานเนี่ยยังดูเรียบร้อย แล้วก็ดูดีสะดุดตา เพราะว่าขนาดของต่างหูเวลาใส่ขึ้นหูเนี่ยไม่เล็กเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูขนาดกันนะครับ เรามาพิจารณากันที่ตัวเรือนก่อน ตัวเรือนสวย ดีไซน์เรียบๆครับ แป้นก็จะเป็นแบบแป้นเสียบสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนไพลินไทยสีน้ำเงินเข้มประดับด้วยเพชรด้านข้างเพิ่มความระยิบระยับแวววาวเนี่ยครับ ขนาดเวลาใส่ขึ้นหูจะได้ขนาดเห็นชัด แล้วก็ใช้งานกันได้บ่อยๆ จะใส่ติดหูเลยก็ได้นะครับสำหรับต่างหูขนาดแบบนี้เป็นดีไซน์ที่ใช้งานได้จริง กด CF ได้เลยนะครับ แหวนพลอยแถวหลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยพลอยหลากสี น้ำหนักรวมนะครับจะอยู่ที่ 4.83 กรัม ขนาดแหวน 57 ราคาขายเพียง 12,500 บาท น่าซื้อไว้ใช้นะครับ เป็นแหวนที่ใส่ง่ายๆ ใส่ได้สบายๆ ในทุกๆกิจกรรม ตัวชิ้นงานนะครับ เขาจะใช้พลอยนะครับ เนื้อแก้ว ซึ่งพลอยเนื้อแก้วเนี่ย มีทั้งไพลิน บุษราคัม เขียวส่อง ทับทิม แล้วก็ควอตซ์นะครับ ชิ้นงานโดดเด่นด้วยสีสันของตัวพลอยเนื้อแก้ว สวยหวาน งานฉ่ำๆแบบนี้ มาในราคาเบาๆแบบนี้ น่าซื้อ น่ามีติดนิ้วไว้นะครับ งานดี แล้วก็สภาพโดยรวมนะฮะของตัวเรือนเนี่ยก็คือสภาพดี แข็งแรง แน่นหนาดี ก้านแหวนไม่บอบบาง กด CF ได้เลยนะครับ ต่างหูโบเพชรประดับตุ้งติ้งมุกเซาซีนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยมุกเซาซีขนาด 12.7 ถึง 12.8 มิล ประดับเพชร 28 เม็ด รวม 22 ตัง น้ำหนักรวม 11.11 กรัม ความยาวนะครับอยู่ที่ 3.6 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 25,500 บาท สวยนะครับ มุกเนี่ยสีทองสวยมากๆ สีเข้มนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยที่ต้นโชว์ให้พี่ๆดูด้านล่างที่พี่ๆเห็นเป็นเหมือนจุดเป็นรูเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะเป็นรูที่แต่ก่อนนะครับ เขาจะร้อยมุกนะฮะ ก็คือเม็ดเนี้ยแต่ก่อนน่าจะอยู่ในสายสร้อยคอแล้วเขาก็นำมาทำเป็นต่างหูอีกทีหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านล่างของมุกนะครับ ลัสเตอร์โดยรวมสวย สีสวยมากนะครับ สำหรับต่างหูคู่นี้ต้นบอกเลยว่ามุกสีทองคู่นี้สีสวยมากๆ แล้วก็ลัสเตอร์มันวาวดี ส่วนตัวตุ้งติ้งก็ขนาดกำลังสวย เพชรที่เป็นโบขาวแล้วก็เล่นไฟดี งานน่ารัก หวานฉ่ำ ใส่ออกงานใดๆ ก็ไม่อายใครครับ แหวนนพรัตน์ฉัตรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคงานเก่าประดับด้วยนพรัตน์แล้วก็เพชร 19 เม็ดรวม 22 ตัง น้ำหนักรวม 3.80 กรัม ขนาดแหวน 52 ราคาขายเพียง 14,900 บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงานเก่ามากๆ เป็นงานแหวนนพรัตน์เก่าแท้ๆเลย ก็คือรุ่นมากกว่าคุณยายขึ้นไปนะครับ ชิ้นนี้อยู่ในสภาพที่ดีมาในสีเดิมๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวเรือนนะครับ ไม่บุบบี้ เจ้าของเดิมใช้อย่างเรียกได้ว่าค่อนข้างทนุถนอมนะครับ พี่ๆที่รักในงานเก่าสะสมงานเก่าโดยเฉพาะชื่นชอบงานนพรัตน์แบบเก่าแท้ๆแบบนี้ น่าซื้อน่ามีใส่ติดนิ้ว นอกจากจะใส่แล้วดูสวยนะครับ ดูแตกต่างจากงานสมัยใหม่ทั่วไป ยังใส่เอาเคล็ดเรียกโชคลาภได้อีกด้วยครับ ต่างหูนพรัตน์นะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยนพรัตน์เพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 27 ตังค์น้ำหนักรวม 7.50 กรัมหน้ากว้าง 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคาขาย 25,900 บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงานต่างหูนพรัตน์ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบจิวเวลรี่นะครับ เขาจะทำ รูปทรงคล้ายๆของโบราณแต่เป็นงานจิวเวลรี่ งานดีครับ สีสันของอัญมณีนะครับที่ประดับสีสวยหวานสภาพชิ้นงานโดยรวมสวยนะครับ ทั้งก้านแป้นตัวเรือนพร้อมใช้งานมากๆ ต่างหูคู่นี้นะครับทำให้พี่ๆโดดเด่นได้แน่นอน แล้วก็ใช้งานได้จริง ใส่ติดหูได้ในชีวิตประจำวันใส่ง่ายๆครับสำหรับ ขนาดต่างหูก็จะ ได้ขนาดกำลังสวยเวลาใส่ขึ้นหูนะฮะเนี่ยครับ ขนาดกำลังดีไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ หน้ากว้างของเขาก็กำลังสวย ใช้งานได้จริงในทุกๆวัน ใส่เอาเกตช่วยเรียกความโชคดีครับ ต่างหูพุ่มดอกไม้ประดับไพลินงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยไพลินไทยน้ำหนักรวม 3.70 กรัม หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ 1.1 คูณ 1.1 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 11,500 บาท ต่างหูคู่นี้สวยโดดเด่นหวานน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นงานเก่ามากๆ เก่าแท้ๆเลยพี่ๆดูตัวก้าน เขาจะเป็นก้านเกลียวแล้วก็แป้นเกลียวหมุนแบบนี้เลยสำหรับตัวล็อกนะครับ การใส่เนี่ย ก็คือจะต้องใช้ ความพิถีพิถันนิดนึงในการหมุนตัวล็อกนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือได้ความแน่นหนาใส่แล้วแบบว่าโอกาสหลุดเนี่ยน้อยมากเลยสำหรับต่างหูที่เป็น แป้นเกลียวแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของงานเก่าแท้ๆแล้วก็ชิ้นงานมาในสภาพที่ดีสมบูรณ์นะครับสำหรับ หน้ากว้างก็ใช้งานได้กับทุกๆวัน CF เลยครับ ข้อมือบุษราคำเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 9K ประดับด้วยบุษราคำบังกะจะ แล้วก็เพชรนะฮะ จะมีทั้งเพชรเกสร เพชรกุหลาบ แล้วก็เพชรซี่เหลี่ยมลูกโลก รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 81 ตังค์ น้ำหนักรวม 11.20 กรัม ความยาวนะฮะ 17 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 39,500 บาท ราคาดีจริงๆนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยสวยดูวินเทจมากๆเลย สภาพโดยรวมสวยนะครับ ดีไซน์เนี่ยก็คือเขาจะใช้บุษราคำสีเหลืองน้ำทองนะครับ มาประดับแล้วก็ตัดขับสลับด้วยสีสันของเพชร เพชรทั้ง 3 แบบที่เจียนะครับ ก็ ถูกจัดเรียงออกมาได้อย่างลงตัว หน้ากว้างของเขาก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย ใส่ได้บ่อยๆครับ แล้วก็เป็น อีกหนึ่งข้อมือบุษราคัมนะครับ ที่ดีไซน์เนี่ยคลาสสิก ดีไซน์สวยแปลกตาไม่จำเจ ไม่ซ้ำกับงานจิวเวลรี่โดยทั่วไป แล้วก็ใช้งานกันได้บ่อยๆ CF เลยนะครับ แหวนเพทายเหลี่ยมประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยเพทายเขมรนะครับ เจียระไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่มากๆถึง 20.55 กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งวงนะครับอยู่ที่ 1.44 กะรัต น้ำหนักรวม 15.46 กรัม ขนาดแหวน 54 ราคาขายนะครับ 69,500 บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับพี่ๆนะครับที่รักแล้วก็สะสมงานพลอยเม็ดใหญ่ๆ เพทายเม็ดนี้ 20 กว่ากะรัต ถือว่าโดดเด่นแน่นอนแล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับ น่ามีไว้จริงๆ มาในตัวเรือนที่ดีไซน์สวยคลาสสิก แล้วก็ใส่เต็มหน้านิ้วมากๆ ชิ้นนี้นะครับเน้นความโดดเด่นของตัวเพทายเม็ดยอด เขาจะเจียระไนเหลี่ยมนะครับ โดยรวมก็คือเป็นสีฟ้าเข้มนะครับ ออกใสแบบนี้เฉดสีแบบนี้เลย แล้วก็เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้ว เห็นชัดจัดเต็มมากๆ งานพลอยเม็ดใหญ่ๆนะครับ โดยเฉพาะเพทายเม็ดใหญ่ๆแบบนี้หายากมากๆเลย ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานพลอยเม็ดใหญ่ๆ หรือเป็นคนที่ชอบเพทายอยู่แล้ว อยากจะให้ CF อยากให้มีไว้จริงๆ CF นะครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ รวมถึงพี่ๆที่สั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์จากทางบ้าน แล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมกันที่หน้าร้านทุกๆท่านครับ วันนี้ ก็คือมีงานดีๆ อย่างที่ได้เคยอธิบายไปนะครับ ว่าก่อนจัดส่งเนี่ยจะทำการตรวจเช็คนะครับ สภาพแล้วก็ชุบล้างทำความสะอาดให้ก่อนจัดส่งทุกชิ้นพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอพี่ๆมีความสุขเบิกบานในทุกๆวัน พร้อมกับของสวยๆจากร้านของเราเพชรทองบุญพิทักษ์และพบกันกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย